สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเมืองไทยและกระแสของพรรคเพื่อไทยที่กำลังมาแรง ถ้าคุณเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ วิดีโอวันนี้น่าสนใจมาก ถ้าดูแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะครับ กระแสการเมืองไทยในช่วงเวลานี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทุกภาคส่วนของสังคม เมื่อผลสำรวจความคิดเห็นหรือโพลหลายสำนักออกมาในทิศทางเดียวกันว่าพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมขึ้นนำอย่างชัดเจน ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขในเชิงสถิติ แต่เป็นภาพสะท้อนความรู้สึกความหวังและความคาดหวังของประชาชนจำนวนมากที่มีต่ออนาคตของประเทศ ภายใต้บริบททางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เผชิญกับความท้าทายหลากหลายด้าน การที่ประชาชนหันกลับมาให้ความสนใจกับพรรคการเมืองที่มีประสบการณ์ยาวนานอย่างเพื่อไทย จึงเป็นประเด็นที่ควรทำความเข้าใจอย่างรอบด้านและเป็นธรรม ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกราคาพลังงานค่าครองชีพที่สูงขึ้นไปจนถึงปัญหาหนี้สินของครัวเรือน ประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตของตนไม่ได้ดีขึ้นตามที่คาดหวัง ความรู้สึกเหล่านี้สะสมกลายเป็นแรงกดดันทางสังคม และเมื่อถึงช่วงเวลาใกล้การเลือกตั้ง เสียงของประชาชนย่อมสะท้อนออกมาผ่านโพลและกระแสบนพื้นที่สาธารณะพรรคเพื่อไทยซึ่งมีภาพจำด้านนโยบายเศรษฐกิจที่เน้นการกระตุ้นรายได้ การสร้างโอกาสและการดูแลประชาชนระดับรากหญ้า จึงกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง ความนิยมที่เพิ่มขึ้นของเพื่อไทยไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน หากแต่เป็นผลจากการทำงานทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง การสื่อสารนโยบายที่เข้าใจง่าย และการอ้างอิงถึงผลงานในอดีตที่ประชาชนจำนวนหนึ่งยังคงจดจำได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการด้านสาธารณสุข การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างพรรคกับชีวิตประจำวันของประชาชน แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือข้อถกเถียงในบางประเด็น แต่ในภาพรวมพรรคยังคงรักษาฐานเสียงหลักไว้ได้ และสามารถดึงดูดผู้มีสิทธิเลือกตั้งกลุ่มใหม่ที่กำลังมองหาความเปลี่ยนแปลง ในอีกด้านหนึ่งการเมืองไทยในปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงขององค์การปรับตัว พรรคการเมืองต่างๆต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้น ทั้งในเชิงนโยบายบุคลากรและการสื่อสารผ่านสื่อสมัยใหม่ ประชาชนมีข้อมูลมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นและมีความคาดหวังสูงขึ้นต่อผู้แทนของตนเอง การที่เพื่อไทยสามารถขึ้นนำในโพลได้ แสดงให้เห็นว่าพรรคสามารถอ่านเกมการเมืองและความต้องการของสังคมได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะการเลือกตั้งจริงยังต้องอาศัยปัจจัยอีกหลายด้าน ทั้งการตัดสินใจในวันเลือกตั้ง บรรยากาศทางการเมืองและความเชื่อมั่นของประชาชนในช่วงโค้งสุดท้าย สิ่งที่น่าสนใจคือท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดเพื่อไทยพยายามนำเสนอภาพลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพและความพร้อมในการบริหารประเทศ การเน้นย้ำถึงนโยบายที่เป็นรูปธรรม การพูดถึงการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และการสื่อสารในเชิงบวกล้วนเป็นกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับอารมณ์ของสังคมในช่วงเวลาที่ผู้คนต้องการความมั่นคงและความชัดเจนมากกว่าความขัดแย้ง ประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มเบื่อหน่ายกับการเมืองที่เต็มไปด้วยความแตกแยก และมองหาพรรคที่สามารถสร้างความหวังและความร่วมมือในสังคมได้ อย่างไรก็ตามการนำเสนอในเชิงบวกไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีความท้าทาย พรรคยังคงต้องเผชิญกับคำถามเกี่ยวกับอดีต ความต่อเนื่องของนโยบายและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับบริบทโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ประชาชนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับประเด็นที่หลากหลายมากขึ้น เช่นความโปร่งใสสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและบทบาทของประเทศในเวทีโลกพรรคการเมืองที่ต้องการชนะใจคนรุ่นนี้จำเป็นต้องสื่อสารอย่างจริงใจและเปิดกว้างต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อไทยเองก็เริ่มปรับท่าทีและเนื้อหานโยบายให้ครอบคลุมประเด็นเหล่านี้มากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณขององค์การเรียนรู้และการพัฒนา เมื่อมองในภาพรวมโพลที่สะท้อนว่าเพื่อไทยนำโด่ง จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่เป็นภาพสะท้อนพลวัตของสังคมไทยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ประชาชนกำลังส่งสัญญาณถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความยุติธรรมทางสังคมหรือการเมืองที่รับฟังเสียงของคนส่วนใหญ่ การเปิดหน้าไพ่ของเกมเลือกตั้งในเวลานี้ ทำให้ทุกฝ่ายต้องทบทวนบทบาทและยุทธศาสตร์ของตนเองอย่างจริงจัง ในช่วงต่อจากนี้การเมืองไทยจะยิ่งเข้มข้นขึ้นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองการปราศัยนโยบายใหม่ๆและการตอบโต้ทางการเมืองจะถาโถมเข้าสู่พื้นที่สาธารณะมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการรักษาบรรยากาศขององค์การแข่งขันอย่างสร้างสรรค์ และการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้พิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้าน เพื่อให้การตัดสินใจในวันเลือกตั้งเป็นไปอย่างมีคุณภาพและสะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของสังคม สำหรับพรรคเพื่อไทยการขึ้นนำในโพลถือเป็นโอกาสสำคัญ แต่ก็เป็นความรับผิดชอบในเวลาเดียวกัน ความคาดหวังของประชาชนที่สูงขึ้นย่อมมาพร้อมกับการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น พรรคจำเป็นต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า นโยบายที่นำเสนอสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และสามารถตอบโจทย์ปัญหาที่ซับซ้อนของประเทศได้อย่างยั่งยืน การเมืองในยุคปัจจุบันไม่ใช่เพียงการชนะการเลือกตั้ง แต่คือการรักษาความเชื่อมั่นและความศรัทธาของประชาชนในระยะยาว บรรยากาศทางการเมืองที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้ จึงเป็นทั้งความท้าทายและโอกาสของทุกฝ่าย หากการแข่งขันดำเนินไปอย่างมีวุฒิภาวะ เคารพกติกาและให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก การเลือกตั้งครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคมไทย ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาในรูปแบบใด เสียงของประชาชนที่สะท้อนผ่านโพลและกระแสสังคมในวันนี้ ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาต้องการมีส่วนร่วมและต้องการเห็นอนาคตที่ดีกว่าสำหรับประเทศไทย นี่คือส่วนแรกขององค์การอธิบายภาพรวมกระแส โพลสะเทือนเพื่อไทยนำโด่ง ในมุมมองเชิงบวกและเป็นธรรมซึ่งช่วยให้เราเข้าใจบริบทและความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขและข่าวการเมืองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น